ละกลับมาลุยกันต่อในการวอลแคลน คนละเพิ่มบัว
ไม่นะ
ไม่
มันเกิดมันมันเกิดมัน
ก็ผมเท่าเดิมไม่ใช่พี่
มั่วมึงอะดีม
ตะไนมั้งไม่แน่ใจ
เชีย เพื่อน
ไอ้
ตัวหนึ่ง
ผมกูรอ
เหี้ยกูอยาก
ไปกลาง
เรียนนะ
กินทุเรียนทอดอะไป
เอ้ยเฮียทุเรียนทอดท่านแดกเกลี้ยง
ไอ้
เอ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เดี๋ยวรอบ
รถไฟเหลือง
ท่านแม่งเร็วสัตว์อะ
หน้าเอามาฝาก นี่
โอ้ยขออีกเม็ดเดียวมึงตายแล้วเนี่ยเพื่อน
มันเกิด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 
มันเกิดอ่ะ
จัดการเองบ้าน
ดานบีโบกี้ท้าย
เว้ย
มันเกิดตัวด
ชุดดำเฮี้ยนี่
ตาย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 โบกี้ท้ายมี
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนซับหน่อย
ำบันไดกลางเจ็บมาก
อยู่ไหนวะ
บอกว่าโบกี้ท้ายมี ตายอดแล้ว
เวยเนย
อยู่บนต่อ
แย่จังแต่วางบีได้ไหม
ข้างบนข้างบน
ยาวเลยพี่
กลางตาย
เสียงว่ะ สองไม่ตายแล้วนะ
เอาได้
คิดเค
เอาได้ จับไว้ดักได้เปรียบเสมอ ถ้ามันหลบถ้ามันหลบแล้วก็ดัก
เดี๋ยวครับ
แต่อย่าเป็นดักแบบล็อกแรกล็อกแรกอะไอ้ที่เด็กสมาธิสั้นชอบทำกันอะ หลบดักหลบอะไรเงี้ย
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เนี่ยแบบดักเหี้ยก็ไม่รู้ พอถึงเวลาไม่โดดมาแล้วก็ยิงไม่ทัน
มันเกิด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 เจ็บ
เกล็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฟังแล้วเอาไปใช้กันได้
หน้าห้องล็อกหน้าห้องล็อก
มองหาพ่อก็อย่ายิงเจ็บ
ทางเอดันตอนตายค่ะ
กลางรถไฟกลางหนึ่งตัวโดนหน้าอกไปสองเม็ดน่าจะเข้าที่หัวนมด้านซ้าย
ไอ้เหี้ย
ระวังรถไฟทับด้วย
ระบุได้แม้กระทั่งหัวนม
รถไฟกลางค่ะ
คาดว่าซิลิโคนอาจจะแตกได้
สุดยอด
อุ้ย
เจ็บตาย
นมเรืองแสง
รถไฟกลางรถไฟกลาง
ตายตอนนั้นตายตายต้องดูชื่อสิตาย
ตัวสองตัวหนึ่ง ตรงตรงบีสองตัว
ลานเอลานเอ
โอเค
อันนี้
get it for shit เอาเพื่อนเอาไปกิน
พอมัน
ติด ตายเกลือน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงไม่ตายแม่งเอ้ย
เอาละเพื่อนอุ๊ย ต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> กูกำลังไอ้ยืนตายซะ
เฮ้ยไหนวะเนี่ย
จับจับมือหน่อยเพื่อน
ไม่รู้ว่ากูไม่
ไอตัวนี้ตัวขวาวะที่ตาย
จับมือหน่อย จับมือ
หัว
วาง
หน่อยเพื่อน
ขาดเลยไอ้เหี้ย
หนึ่งบวกสกอร์
เฮ้ยมือมันขยับปะวะ
<laughs> ไม่ขยับ
บวกสกอร์เย
พี่ดีจังนะ
จับมือหน่อยเพื่อ้น
เฮ้ย
กูกำหนด
จับมือหน่อยเพื่อน
อ๋อ
เอง
<laughs> ไอ้เหี้ย
บายกูได้สี่แล้ว
ยืนตาย ฮะ
สกอร์ให้ตัวเอง
อุปกรณ์ตัวเอง
กูวางได้ใช่
ถึงจุ๊บ
อย่ารัดฉัน
ลาดรอลาดรอลาดอย่ารอลาด
ได้แดกเหรอ
เหี้ย แม่งเอ้ย
กูได้
<laughs> มันไม่ยิงตัวนู้นเนาะ
สี่แล้ว
กูจะเป็นจอแล้วหน่อยถึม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  แม่งสะบัดมาโดนกูก่อนนะ อ่ะสี่โอเคสี่อ่ะโอเคกูกูให้มึงสี่เลยอ่ะอ่ะ เรามาดูกันว่าดีมจะสามารถอัพเลเวลตัวเองเป็นเลเวลสองได้หรือไม่
บวกสกอร์วางสกอร์กู้
เออเอาเลยเต็มที่เลย
โอ้
มันเกิดเจ็บมากเฟี้ยวเฟี้ยวขอ
โอ้ เอกสิทธิ์
วิไม่มีใครดูตรง
สองเม็ดตาย
เอกสิทธิ์บัตรทองให้มึงเลย
ตัดเลย
พี่ดีมันสองตัวแล้วพี่
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยขอร้อง please
ช่วยไม่ได้พี่
อ่าเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้ที่รถไฟจะมา
หน้าลง
เหี้ยสามตัว
เกิดตายค่ะ
แม่เย็ด
จะแปลกรถไฟฝั่งขวา
ตายมาจะดี
โอ้ยกูจะตาย
เฮ้ยสวยช็อตนี้
วาย
เฮียนึกว่าถูกชนอ้าว
กูตาย
สองตัว
ถูกชน ไอ้เหี้ยโง่ไม่ปั่นเพื่อนเลยสัส
เหี้ยกูเหลือสามแล้วอ่ะ
รถไฟกลางรถไฟกลาง
เงี้
เอ้ยมึงหิวรถไฟกันเหรอ
จูนไม่ช่วยกู
พี่ดีบิน
ไอ้ดีมตายตัวเดียว
จูนไม่ช่วยกูจูนขับกูเห็นไหมเนี่ย
เหลือสามตัวแล้วบายบาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปวางไอ้สัตว์กูยังไม่
ต่อหน้าต่อตา
ชอบรถไฟ
ยิงหรอก
ไอเนี่ยระวังไอ้ตรงมีแฮกกิ้ง
ใช่มึงดูไว้
มันเกิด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 ไอ้เฟี้ยวเจ็บนิดนึง
เล่นต้องคิดเยอะๆเนี่ย
วัดกับกูเปล่าวัดกับกูเปล่า
เอาที่วางรถเหลือง
เอ้า
หน้า
สมควรไหมเนี่ยไอสัตว์สมควรไหมเนี่ยไอ้เหี้ยสมควรไหมเนี่ย
กลาง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยิงไม่โดน
ถ้าแฟงเบดอะมึงตายโหงนะกูบอกง่าย
ตายไปหลายทีแล้วไอ้สัตว์
รถไฟกลางรถไฟกลาง
ขูดลมเลยไอ้เหี้ย
มีดมันสั้น
โอ้น่ารัก
อุ้ยเนี่ย
ชะตาขาดเลย
ที่วางมีค่ะ
เอาเอากำแพงกำแพงเอาทำมาดีกำแพง
สัส เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันโง่ มันไม่เห็น
ท้อเอะ
มันไม่เช็ค
ที่วางมีมีนะพี่ดี
มันยิงอย่างเดียวเออ
ที่วางเอที่วางเอ
เอาละเรามาดูอีดอก
ฮัลโหล
พี่ดีวางได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อย
ที่วางตัวนึงไงเนี่ย
ป่วยกูไม่เอา
ที่วางเหลือง
รถเหลือง
แล้วไอ้
โบกี้ท้าย
มีค่ะ
เหี้ยเวลเวลเหี้ยอะไรเนี่ยไรสาระสัตว์
รถไฟเหลือง
ไหนสาระ โอ้มึงมันกระจอกงอกง่อย
โอ้ติด
นี่ไงเห็นเปล่าเพื่อน
สาระมีอยู่จริง
ทีมเขาอุตส่าห์ปล่อยแพ้ให้มึงได้เล่นต่อเนี่ย
กูใส่ให้ตัวเองก็ได้เวลสิบอ่ะไอ้เหี้ย
ไอควายสิบเก๋ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทำสีให้ใหม่เอาไหม
โอ้
กลายเป็นสีเหลืองให้สิบเก๋
เออ เออเออ
สิบเก
เออเอาสีแดงไม่เอากูไม่เอาสีเหลืองเหมือนขี้
เออมึงเป็นขี้ไงสีแดงเป็นเหี้ย
เชี่ยเห็นมีดีแล้ว
เอา
อากาศดองขิงดองนะ
ขยะแขยงหัวหน้ากลัว
สีแดงนี่เป็นขิงดอง
ไอ้บ้าขิงดองมันสีชมพู
รถไฟกลางค่ะ
สีแดงขิงดองแบบเกาหลีไง
เยี่ยมอ่ะ ไหลได้ไหลได้
ทอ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 เอครับ
ที่มี
เริ่มในเม็ดนึงครับเมื่อกี้
บายบายสิขอลาแจว้ไปก้อยเด้อ
แม่งเอ ยกูไม่ไม่เก็บแล้วเวลเวลไรสาระ
ไหลมา
เหี้ยเกิด
เอาล่ะ
ไหลมาแล้วกระต่ายวาง
โดนรถไฟสอยแล้วนะโอ้โห
บายระเบิด
กระต่ายวาง
ที่ระเบิดอุ้ยโชคดีมีมุม
เฮ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากค่ะรถไฟ
เห็นอะไรไหม
รถไฟบีอะ
โอ้ยวางนะ
เหี้ย
วางเลยโกโก้
ที่บายหลักพี่
ว้ายบนรถไฟมาไงเนี่ย
มืดเอมืดเอ
วายกาเหี้ยแต่ไปรักเพื่อน
วางเสร็จรีบหนีวางเสร็จรีบหนี
กูช่วยเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจจะลาด
มีแถวรถไฟกลางตัว
อ้าว
รอรถไฟเหยียบไปแล้ว
เห็นก็ขยันตายกันจังเลย
เข้าเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้ว
โง่เลย
เอา
เอา
เงาะมึงยิงแค่นั้นนะไอ้สัตว์
เออเออไอ้เหี้ยงงเว้ยกู
เออเอานิดเดียวพี่ ดัก
ไอ้ชี้เอานิดเดียว
เอานิดเดียวเอาแค่พอ
หลังมา
นิด
สังเขป
หลังค่ะหลังหลังหลัง
เดียว
ไอ้สัตว์อ่ะ
นี่ไง
ใช่
ก้มก้มก้ม
โดนตูดตูด
มาค่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แตกไอ้เหี้ย
ที่วางที่วางเอ
อัดมัน
ไอ้เหี้ยยิงตัวหน้าตัวหลังตายยังไงล่ะ กูรู้เจตนาเลยสัตว์
เฮ้ยผมเล่นตัวหลัง ผมเล่นตัวหลัง
เหรอ
เออได้พี่ ลงขวาให้โกเอาไง
แล้วแล้วดีมก็ติดลบเหลือศูนย์นะฮะ
โยกูไอ้เหี้ยกูเวลสิบ
เหลือหนึ่งพี่เหลือหนึ่ง
อย่ายุ่งกับกูนะ ไอ้จอก
ขยันต้องอยู่กลางเลย
ก็ชอบอะรู้สึกเซ็ตมันกำลังโอเคเลยว้าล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 า
นั่นเลย
ปอนปอนระวังนะ
ทรงมันแบบพอดีมืออ่ะ
ข้างรถเหลือง
ตกใจเลยมี
หมายถึงว่าตัว
ทางเอนะ
โอ้สะดุ้งจีเลย
ตัวจับด้วยแหละ
อืม
โอ้โหใครต่อตัว ตรงกลางตรงกลาง
รถไฟกลางสอง
ไอ้โกดหลอดตรงกลางพี่หน่อยเลย
ตายแล้ว
เออปอนปล่อยกูด
บันไดกลางแล้วม้วนไปแล้วโอ้ยเหี้ยเอ้ยนึกว่าโดนรถไฟสอย
ิ
ไอ้เชี่ยมันน่าจะโดนรถไฟ
ตาย
เออมีไปวางวงหนึ่งนี้
สอย ตาย
เออ
เอ้า
ปอนซ้าย
บีเข้าได้ค่ะ
นัดเดียวตายนัดเดียวตายสองนัดตายไหมนัดเดียวตาย
อย่าเอาอย่ามานะเฮีย
บีบี
เนี่ย
วางไหนนะ
เฮ้ยหนูอยู่บี
ห้องเอ
รีบวางนะ
หน้าหน้าเอสสองครับ
ไอ้เหี้ยรีบวางไอ้สัส
ห้องมามีอ่ะ
หน้าเอฮะ
สองนัดตายไม่ก็นัดเดียวอ่ะ
เฮ้ยอยู่ในท่อในท่อ
ดีมเพื่อนล็อกอยู่ไม่ได้กินหรอกไอ้สัส
กล้วยเหี้ย
คุยเหี้ย
เนี่ย
แม่เย็ด
คุย
แม่งเอ้ยออกแม่ง
ที่หน้าตาย
คุย
คุยแม่เย็ดพ่อแม่งเอ้ยเหี้ย
เนี่ยเอารีบขึ้นเร็วห้าเร็วเฮีย
อ๋อมันต้องทำกี่ตัว
ใครขึ้นเวลห้า
อ่ะเฮีย
วะ
เร็วเร็วเร็ว
กูจะลดแม่งแล้ว
ใครขึ้นเวลห้ามีเหรอ
ยังยัง
ใครขึ้นเวลห้าอีกอะ
ยังยัง
ให้ให้รีบขึ้นให้รีบขึ้น
มีเฟิร์สคนเดียวอะตอนเนี้ยจริงๆสิทธิเอกของพี่อะ เวลห้าไหวชิบหาย
ตัวนั้นไม่ยิงกระโดดเลย
เราต้องเล่นแบบ สายบ้ามากกระห่ำไอ้เหี้ย
ใส่บ้านละหำ บ้าเยอะตายเยอะก็ติดลบ
เอง เออ
มันคือ score kill มันออกแบบมาให้พวกมึงเล่นโดยใช้สมองอยู่แล้วเว้ย
ไร้สาระไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสัตว์ล่าเฮียเห็นไหม เอาแล้วครับหากันเลยทีเดียวซูมิ ซูไมซูมิซูมิซีฟู้ดบุฟเฟ่ โอ้พระเจ้า ในราคาพิเศษเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นวัตถุดิบชั้นเลิศทั้งเนื้อทั้งทะเลใครได้มาสัมผัสจะต้องติดใจไม่เชื่อต้องลองจุดเด่นของร้านนี้คือตั้งอยู่ใจกลางเมืองทำเล
เล่อะไรเหี้ย
ที่ถือว่าเดินทางสะดวกได้ทั้ง บีทีเอสเอ็ม
ไปไม่กดเหรอพี่
อาร์ที และรถส่วนตัวมีที่จอดกว้างขวางกูกำลังโฆษณาร้านอยู่ และอยู่ในย่านที่ดีพอสมควร คือร้านอยู่ในซอยสุขุมวิทสิบหกสุขุมอีกแล้วไอ้เชี่ย
บุฟเฟ่ใช่ปะ
เออกูเกลียดสุขุมวิทกูเกลียดสุขุมวิทกูเกลียดบางนากูเกลียดที่อะไรที่อยู่แถวๆนั้นน่ะแม่งมีร้านอาหารอร่อยอร่อยไอ้เหี้ยกัน
ไม่
เหมาะ
ไหล
อ๋อ
สำหรับพวกที่หิวตายโหงตายหา
มันไกลป่ะพี่
<laughs> บุฟเฟ่
แล้วไม่ไก่
แล้วแม่ง
ไป
เออ
ไกลบ้านพวกกูด้วยไง
ก็หัวได้ยับเลย
ถ้าอยู่ไกลๆ
สัตว์
ผมหลุดผมหลุดผมหลุด
นี่กูจะรัก
เฮีย
ลูกหาพ่อมึงไอ้โกะไอ้สัตว์
มาก
แซลมอน
เอาล่ะระหว่างนี้เราก็มาดูกันต่อนะฮะส่วนเมนูจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีชีสที่แบบว่าโอ้ไม่อั้นเลยนะฮะ
อ้วนนะพี่
และ
โอ้ยรำคาญอยู่อย่างเงียบดิ
สองร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าราคาถูกใจมนุษย์เงินเดือนกันเลยทีเดียว
อ้วนด้วย
มันเป็นเนื้อ
มีไข่กุ้งกรุบกรอบ
ไอ้สัตว์พาไปแดกไม่ได้ก็เงียบๆไป
ไปดิเดี๋ยวกูพาไป
มึงตอแหล
เชี่ยเนื้อแซลมอน
เนี่ย
พาไปอย่างเดียวนะ
แซลมอนน่ากินจัดอะ
โหดูบาร์บีคิวก็มีแซลมอนก็มา
เฮียโอ้ ยดูโอ้โหอันเนี้ยของเด็ดเลย
โห แซลมอนมาเป็นชิ้นหูไข่กุ้งหูชีสโอ้พระเจ้า
โบไปต้มน้ำร้อนแป๊บหนึ่งนะ
เนี่ย
โอ้มีปูด้วยปูก็มากุ้งก็มี
เนี่ย
เชี่ยเอ้ย
โอ้
เห็นแล้วกูหิวอีกรอบเลยเนี่ย
ไอไอแข่งตัวไม่เต็มนี่เวลามันแข่ง
หากลูกค้าชอบแซลมอนชาชิมิไม่อยากจ่ายแพงทางร้านคิดเพิ่มห้าสิบบาท
ถ้า จะรู้ได้ไงว่าฝั่งตรงข้ามตัวเต็มอ่ะไอยตัวไม่เต็มไอยเต็ม
เฮ้ยเลิศ
ต้องใช้ไอดีของของไอ้นี่เขาให้มา
แบบ
โหน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
อายา
เขาให้ไอดีมา
อ้าว
ถ้าเอาเขาเรียกอะไรนะ
อย่างนี้ แข่งไม่ได้เลย
เอานั่นไปจิ้มกินอะ
อะไรนะ
ว้าว
คนธรรมดาก็แข่งไม่ได้อ่ะ
อืม
โอ้
แม่ง
โห
มันต้อง เข้ารอบไปถึงรอบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
คอยญี่ปุ่น
โอ้โ
เนื้อแกะ
ถึงเขาจะ
ห
โอ
ให้ตัวมา
้
สามสองทีมมั้ง
เจ๋งเจ๋งไง ดีดีสำรอง
เอ็นกาว่าโอ้มีเอ็นกาว่าด้วยโอ้พระเจ้า เนื้อวัวโอ้โหดูที่
อ้า
ก ด
โอ้
ก็ของนี่มาสำรองให้ปะ
เห็นแล้วฮังกรี
ไม่แน่ใจ
ของต่อรองของใครวะอะไรวะเรื่องอะไรวะ
ตัวไม่เต็มแข่งครับพี่
คุยเรื่องอะไรกันวะ อ้อ เออ โอ้โห
เห็นแม่งเล่นตัวไม่เต็มแล้วอัดตัวมันดี
อืม เห็นแล้วเฮีย
เอาละเรากลับมาลุยกันต่อดีกว่านะครับ
มันน่ะสวยจ ริง
เรามาดูกันว่าจะมีใครได้อัพขึ้นสู่เลเวลห้าหรือใครบางคนที่รอเลเวลสองอยู่จะได้ขึ้นหรือไม่ตามมาคอยดู
รอ
ไป
กันนะครับ
เหี้ยเอาเร็ว
แล้ว
ใครเลเวลห้าวะ
วิ่งแล้ว เร็วเลยวิ่งแล้ว
ฮาร์โมนิกฮาร์โมนิก
เย้ฮาร์โมนิกเลเวลห้าเลยเหรอ
ด้วยไอโกะด้วย
โอ้ย
ไอโกะไอโกะรอรถอยู่ถ้าไอโกะติดลบรอบนี้ไอโกะก็จะโดนลบ
บอลตัดวะ
ไอโกะมันติดลบหลายรอบแล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรพลาดอ่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดี
เอาละครับ
บันไดกลาง
แย่งกันยิงนะครับจังหวะนี้ลาดไปหนึ่งตัว
พี่ไบค์ค่ะ
ซอยซ่าผมสามตัวเลยเกี้ย
เอาไปเลยยิงไปก่อนปิ๊บอืมค่อนข้างเจ็บกันเลยทีเดียว
อ๋อ
โอ้โหซ้ำอีกทีเดี๋ยวมึงแกล้งตาย อืมเหมือนในหนังเอ็ก แอคชั่น
วันนี้อยู่ไหนวะ
ภาษา บ้านกูนี้เรียกว่าน่าเอ็นดูเลยล่ะ
เหี้ยมันอยู่ฐานแล้ว
น่า
ฐาน
ช็อ
ไปดู
มันเหรอ
ตเมื่อกี้
เอ้ยต้องชาชิมิแล้วล่ะ
ไอ้สัส
โอ้ my
อ้าว
เหมือนเอาหน้าจุ่มลงน้ำแล้วเอาขึ้นเอาหน้าจุ่มลงน้ำแล้วเอาขึ้น
god กระต่าย ทำตัวอย่างนี้
ไอ้เหี้ยเอ็นดูเลย
เมื่อกี้
หนูเจ็บนะเว้ย มันยิงหนูอ่ะ
โอ้
แล้วฮาร์โมนิกก็ได้ไปสองศูนย์นะฮะ
หนูควรจะได้รับแล้ว
มันขาดอีกกี่ตัวนะปอน
สิบแปด
ฮะอีก
ไม่รู้ดิพี่
อีกกี่ตัวนะ
น่าสิบบวกอ่ะ
แล้วพี่ดำได้กี่ตัว
ไม่รู้อ่ะพี่ต้องดูอ่ะ
ฮาร์โมนิกมันได้กี่ตัว
จำไม่ได้พี่
เฮ้ยยิงไม่ตาย
กดตามเลยเออ
ว้ายแต่กำลังเป็นหนึ่ง
เอาก่อสร้างสองตัวเลย
ตรงกลางอะพี่
อืม ทางเอค่ะตายหนึ่ง
กลางตาย โอ้ยพี่เอ้ย
ตัวรถไฟกลางรถไฟกลางรถไฟกลาง
ไอสัตว์สวนหมด
น้ามึงตายโอ๊ย
ยิงตีนแม่งดิ
อืมรถไฟกลาง
โบกี้กลาง
ก่อสร้างบุกี้กลาง
ว้าย
ตรงก่อสร้างวิ่งมา
ตายถึงเวลาก็ตายแล้ว เก็บซากเร็ว
อยู่ไหนวะหายไปแล้วอ่ะอยู่
นั่นเนี่ย
บีสองตัวโอ้อีดอกมึงจะเอาคิดยิงระยะนี้หรือไง
บีค่ะ บ้า
ดันเต็มเต็ม สาม ดี เอ็กซ์ ไอสัตว์กระโดดข้ามรถไฟ ว่างเหรอไอสัตว์
ไอ้โค
เอาเอาเอาไม่ปาระเบิดติดด้วยนะอ่าโดดซาชิมิซาชิมิอ่าเรียบร้อย
ดันไม่ work แล้วไอ้เหี้ยต้องดักอะ
มีมีการกระโดดข้ามรถไฟนะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยนี่กับหนังสามดี
ไฟการเวลาเดนไลเนอร์ ไปสุขุมวิทเลยเมื่อกี้
รับยาว ชุดเครื่องนอนโตโต้เลย
ตายมีเดอร์มันดักอยู่แล้ว
ฝั่งสี่ขึ้นข้างบนสาวน้อย
บอกหนูไหมหนูไม่ยิง
ขึ้นไปเลย
หนูใช้คิด
ขึ้นข้างบนสองตัว
เหี้ยรัก
รถไฟมาแล้ว
มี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 ปะ
โอ้ระเบิด นิดหนึ่งตัว
โตไกลกลางกลาง
ไปแฟดรถไฟ
พลาดเห็นป่ะเห็นกูเล่นไหม
อืม
เห็นเพื่อนตายปุ๊บหันรอเลย
ตายสอง
ข้างบน
โอเคข้างบนเรียบร้อย
มีซีรีส์มังคุด E-Sport
มาโคอีสปอร์ต Holy shit ฮาร์โมนิกไม่ได้เซฟสกอร์รอบที่แล้วมึงไว้เหรอ
คอนเซฟไว้อะ
ได้เท่าไหร่วะ
ไม่รู้พี่ต้องดูอะ ตายสองอะเห็นอยู่ ไม่ค้างวะไม่ใช่ ตัวกลางอีกแล้ว
ตรงไหนวะ
เอ้า อะไรกลางไว้
ถังสี่เหรอ
กลางไวไปทางเอ
ถังสี่ตัวนะครับ
เออช่องแอร์เอ
เฮ้ย
เอ็หลุดค่ะ
พอพี่
อืมใช่
พอแล้ว มันยังจะเอาอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หยุดยิงกูเลยได้
โอ้
แถวถัง
ไหม
เยอะมากสามตัว
สีอะ ไม่แจ้งเพื่อนเลยพี่
เนี่ยยิงสิบอีกสิบห้าตัวเอง
อุ๊ส
ลานบีตัว
ห้าตัวเอง
เอ๊
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยบีเยอะเลย
ะ
ไปสาวน้อย
เอ้ยหนูแหลกอ่ะ
สิบ
แหลก
สิบห้าตัวเอง
แหลกอะไรสาวน้อยเป็นไรทำไม
ถ้าทำปัก
แหลก
แหลก
เอวได้กี่ตัววะ
แหลก
เน็ตเน็ตนี่มันกากอะดูดิ
ไปสี่ตะกี้
เป็นอาหารรถไฟไปเลยไป
ไปเร็ววิ่งเร็ว
เล่นแบบปีเตอร์บาร์เตอร์ชักใยไว้สองข้างแล้วก็เอาเอาตีนลงไปรูด
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เออเออเออร้องแอลเลยก็ตาย
แหลกมากตะกี้ อ๋อหอ
อืม
เอาขำขำ
โอ้โอ
กลางไว้
ตาไหนนะพี่
กลางไว้ขึ้นรถไฟแล้ว
อะไรตัวนึงอะ
สามสี่ค่ะ
ขึ้นรถไฟกลางแล้ว
ตึ๊ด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 
ไฟกลางตาย
โอ้ย
โอ๊ย
อยู่ตรงขวาตัวหนึ่ง อยู่ใกล้ไปชิ้นหนึ่งตัวเดินกลับไปหนึ่งตัว
รถไฟกลางตัวหนึ่ง
จะปาระเบิดขึ้นท่อหนึ่งตัว
ลานบีสองเลยดิ
ไฟกลางตัวหนึ่งพี่ไป
อุ้ยกูลืมยิงกูขอโทษ
ขึ้นมาแล้วค่ะมา
ตาไหนยังอยู่
ลานบีเอ้ยเอ้ยต้มเฮ้ยเฮียเท่
แล้วมาแล้วบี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 
พ่อปะ
เหยียบไปหนึ่ง
<laughs> จังหวะมัน
พี่ดีซ้าย
อ๋อไม่ใช่ลึกลึกลึก
ได้
หน้าหนึ่งตัว
หน้าเด้งว่ะ
อืมนั่นแหละ โอเคดีวัดสนัยอยู่
ลึกตาย
ไฟกลางตายยังอ่ะ
ไปรถไฟกลางสองตัว
ยังยัง
ไอ้เฮียนั่นโดนคาบแดกไหมเออไม่โดน
ระหว่างนี้ใช้รถไฟเป็นประโยชน์นั่นไง อย่าวางแล้วกันถ้าวางก็เหยียบกูตาย
โอ้ยโอ้ย
กลางตายตัวหนึ่ง
ไม่เห็นว่ะ
สี่แปดรถไฟสี่แปดรถไฟฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นรถไฟ
ที่วางบีอะ
เฮียมุมมันยังได้เว้ย
ฝั่งนี้ดีกว่า
มันมีมันมีให้เล่นเยอะ
เฮียดมไปดิ ต้องโบยแล้วล่ะ
ดมไปดิ เออ
โอ้โห
พาร์ท
อืม
อาโบนิกได้อัพเลเวลแน่เลยวะ
โอ้ยมันตายสามตัวเลยนะลบสามนั่นน่ะมันก็ได้แค่สามแต้มต่อมันได้แค่สามบวกสาม รีเควกเวลหกเท่าไหร่วะน่ะไอเวลห้า
ไฟกลาง
โอ้สิบเก้า
รถไฟเอค่ะ
ฝั่งสี่ยังไม่ลงเว้ย
บันไดกลางลง
บนท่ออะ
ตายตายนะตาย
ห้องกลางห้องกลางตาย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 เจอชิบหายเลยอะ
เจ็บมาก สวย
โอ้ ไม่มา มันจะมาเอาทางนี้ไง แปะแม่ง เอาเลย I have surprise for you รถไฟจะมา ข้ามไม่ได้
เหนียวไก่หลัง
ข้ามไปแล้วกัน
หลังสถานี
ครับ เอาเลยเพื่อน
อุ้ยสองตัว
วางทีชีวิตเปลี่ยน
บันไดกลางเหรอบันไดกลางเนี่ย
นี่ท่านให้ดูเลยนี่ เห็นเลยไหม ยังเห็นอยู่ไหม
ยังเห็น
ในขณะที่ตัวกูก้มแล้วนะแต่กูมองแค่นั้นเอง
อยู่บันไดกลางมันไม่ลงมา
เห็นไหม
อืม
นี่เอาแค่นี้ก็ได้อะ เนี่ย จะก้มได้สมบูรณ์แล้วเห็นไหม หัวก้มไปเยอะแล้ว
อือหือ
หรืออย่างบางทีเนี่ยเราเล่นมุมแบบ
แต่มี
ด้านกว่ากลางอะไร
เขาจะเห็นเราปะ
ไม่เห็นเห็น เห็นน้อย ถ้าเห็นก็เห็นน้อยมากอะ
รถไฟฝั่งนู้นเลขแปด สิบแปดนะ
บันไดกลางบันไดกลาง
ตรงกระต่ายแล้ว
ตายให้พลาด
เฮ้ยทาง
ไปล
ผม
เอค่ะ
กไปลก
เข้า
ไม่
ไปลก
เอว่ะ
ห้องลกแล้ว
ล็อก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 เวรกรรม
โอ้โอ
ของตัวพี่ไป
ทางเอสองตัวค่ะ
รอสักครู่
ลกสองตัวนะ
นางลก
โอ้ยรถไฟแบบเดินเดินมาสอง
เฮ้ยเฮ้ยมันรอดได้ไงวะ
ไปไปไปรถไฟกลางตัวหนึ่ง
มันวิ่งกลับไปนะ
ว่าเหนียวไก่พี่ได้ใช้แน่เลยวะ
ว่าไงเพื่อน
เราหมดแล้วพี่
โอ๊ย
ได้ยินเสียง
ตัวนึงอยู่กลางพี่
เหนียวไก่หลังสถานีเลยสัตว์
ได้ยินเสียงอยู่
ไอ้เหี้ยกูว่าตอนนั้นเงือบอะ ไอ้สัตว์
ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เรียบร้อย
มึง มันไม่คาดคิดอะผมยังไม่คิดเลยว่าพี่จะไปตรงนั้นนะ ไอ้เหี้ย
รถไฟรอบสุดท้ายเรียกอะไรวะเนี่ย
มันต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ใหม่ๆให้ศัตรูตลอดนะฮะ
Happy birthday เลยสัตว์ช็อตเมื่อกี้
พรุ่งนี้กินอะไรดี
พรุ่งนี้กินอะไรดีพาพวกนี้ไปกินคาชิไหม
กินอะไรนะ
คาชิ
อ๋อกินแค่คาชิเองเหรอ
ถังสีโดด
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มึงจะกินอะไรเดี๋ยวป๊อปคอร์นเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวตั๋วหนังแห้งไรสัตว์
โอ้ยบนท่อบนท่อ
เป็นพันแคลแล้วไหมเพราะคอน
หนึ่งพันแคล
กลางกลางกลาง
เหี้ย อย่าพูดเรื่องแค
พันบวกอะพี่
กลัวเหรอวะเฮีย
ลกับกูไอ้สัตว์กูแดกนั้นแหละไอ้เหี้ยเหี้ยตายกูแดกมันอะ
ว้ายลืมไป
โอ้บนเกิดเจ็บมากตัวนึง
เดี๋ยวรถไฟบังอีกอะ
นางมันโทหัวแคน
ไอ้เหี้ย
ไปไปรถไฟเหลืองแล้วไปรถไฟ
กูปา
สละ
เหลืองแล้ว
ระเบิดอัดกระจก
ตำแหน่ง เมื่อกี้สละตำแหน่ง
เหี้ย
สละเรือสละเรือ
ไฟเหลืองแล้ว วิ่งกลับฐานอะ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
เออไม่รู้เหมือน
ลานบี
อุ้ยรถไฟ
ปูนปูน วิ่งกลับฐานไปแล้วว่ะ ทำเลย
ในกลางในกลาง
ตัวนึง
ลงมาแล้วอ้า
อยู่ตรงกลางค่ะ
นี่อย่างนี้ก็เล่นได้นะ
ในกลาง
ได้หนึ่ง
ลองห้องลง
สีทองสี
แต่มึงปิด
ห้องลงห้องลง
ห้องโลครับ
ทาง
สีตัวนึงพี่ไป
ซ้าย
หนังสีเหรอ
ใช่ทางสีอะเจ็บแล้วได้เด็ด
คิดว่าคิดว่ามาบีป่ะกูว่ามาบีอ่ะกูไม่ระวังกูไม่ระวังรถไฟกลางนะกูปล่อยรถไฟกลางเลยนะ
ซ้ายอะ ไปพี่ผมฟังเสียง
นี่ถ้ามันมาเลงหัวกูนี่นี่กูตายอ่ะเนี่ย
อืมตายแน่เลยไบร์ท
เคาะป๊อกก็เม็ดเดียว
โอเค ไอ้ฝัดชแวบชแวบอยู่กลางด้วยอีดอก
เอ้ย
ที่ถ้าไม่มีกระจกแล้วมึงตายโหงแล้วนะ
ไอ้สัตว์เอ้ ยเป็นเหรอวะอยู่อยู่อยู่
อยู่ในรถ
รถไฟกลางค่ะ
แต่
ไป บองบี
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเท่ว่ะช็อตนี้เท่
อืม
ตายไบร์ทตาย
ว่ะ
โอ้ยรถไฟ
ไม่ตายหรอก
โดนรถไฟ
โอ้ยเชี่ยทางไหนวะไอสัตว์หลอนเอ้ย
ทางนี้
สองทางพี่
สองทาง
แมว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 
ได้สิบแปดสองทาง
ว้าจ้าว้า
ขอตาย
วู้
อย่าเพิ่งแก้นะ
แอออน
หล่อ คือแบบคือคือแบบหล่ออะหล่อมากคือก็เล่นธรรมดามากหล่อมาก สรุปแล้วดีมก็เวลหนึ่ง ไอ้โกติดลบปะวะเมื่อกี้เนี่ยไอ้โกติดลบปะ
นี่หาคืน
ลบครับ
ติดลบเยอะปะวะ
ไอ้เหี้ยหน้าแดกว่ะ
ลบสองตัวครับ
เอาสองตัว ลบไปแม่งดีไหมเนี่ย เออเจ็ด โอ้ โอเคคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับบาย